เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีวันนี้
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราช
วันนี้ took zaa นะคะก็ตั้งใจทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อให้ทุกท่าน
ทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ
ได้แยกให้ออกนะคะว่า
พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม
ข่าวเก่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
พระบรมราชชนก
นี่คือภาพข่าวในพระราชสำนัก
เนื่องในวันมหิดล
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
วันนั้นนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้า
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์
สุทิดาพระบรมราชินีนะคะ เสด็จกันไปเพียงแค่สองพระองค์เท่านั้นนะคะ
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ แล้วทรงพระดำเนินไปยังศาลาศิริราชร้อยปี
และตอนนั้นโควิดนะคะ ยังไม่
ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ยังไม่มีการแพร่ระบาดของโควิดนะคะจะเห็นว่าประชาชนนะคะ มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจำนวนมากมาย
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์
ไม่มีใครสวมแมสเลยใช่ไหมคะ พระองค์เองก็ไม่ได้สวมแมสเพราะว่าตอนนั้นนะคะเมื่อปีหกสามกันยานั้นนะคะ
ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ และรูปหล่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
การแพร่ระบาดยังไม่ได้รุนแรงเหมือนปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ในการนี้พระราชทานโล่ที่ระลึกและของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน
ก็จะเห็นได้ว่าทุกคนนะคะปราศจาก
ผู้มีอุปการะคุณและผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
แมสค่ะ นี่แหละค่ะคือข้อแตกต่าง และตอนนั้นสมเด็จก็ยัง
รวมแปดสิบเจ็ดคน
ผมยังไม่ยาวพอที่จะเกล้านะคะ
วันที่ ยี่สิบสี่กันยายนของทุกปีเป็นวันมหิดล
ก็ทรงรวบไว้นะคะ
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต
และที่สำคัญก็คือ
ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
ไม่มีเจ้าคุณพระสินีนาถพิรัตน์กัลยาณีโดยเสด็จไปด้วยนะคะ
พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย
ดูสิคะ
และพระบิดาแห่งการสาธารณสุขไทย
ใครที่ยังคิดว่าเป็นข่าวเก่านะคะ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณพระมหากรุณาธิคุณ
ช่วยดูหน่อยค่ะ ช่วยเปิดใจเปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างนะคะ
และสืบสานพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระบรมราชชนก
อะไรที่เป็นความจริงนะคะ
ที่ทรงดำเนินพระจริยาวัตรอันงดงาม
ก็ขอให้ยอมรับความจริงนะคะ
ในฐานะแพทย์ที่มีน้ำพระทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา
อย่าหลอกตัวเอง อย่าหลอกคนอื่นนะคะ
ทรงอุทิศพระวรกายพระสติปัญญาและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
เพราะการที่เราไม่ยอมรับความจริง หลอกตัวเองนั้นนะคะหลอกใครก็หลอกได้แต่เราหลอกตัวเองไม่ได้นะคะ
วางรากฐานระบบการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ การสาธารณสุขการพยาบาลกองทัพเรือการประมงสังคมสงเคราะห์และการศึกษาวิทยาศาสตร์ระดับอุดมศึกษาของประเทศ
ความจริงก็คือความจริงค่ะ คุณจะ มาทำให้แตกความสามัคคีมาบอกว่า
ให้เจริญรุ่งเรืองตามมาตรฐานสากล
ภาพเก่า ทำไมคะ เนี่ยค่ะเนี่ยคือภาพเก่านะคะ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจัดงานวันมหิดลเป็นประจำทุกปีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ดูนะคะว่า ภาพเก่าเป็นแบบนี้ค่ะ ข่าวปี สองพัน
โดยมีกิจกรรมต่างๆอาทิ
ห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ
เห็นไหมคะว่าตอนนั้น
พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
ไม่มีใครสวมแมสเลยนะคะแตกต่างจากปีนี้มากเหลือเกินนะคะ
นักศึกษาวิทยาเขตบางกอกน้อยออกรับบริจาค พร้อมมอบธงวันมหิดลเป็นที่ระลึก
นะคะขบวนเสด็จ
และจัดรายการพิเศษเทิดพระเกียรติเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราช
ตอน ปีที่แล้วนะคะมีนักศึกษานะคะยืนรับเสด็จนะคะ
โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นประธานคณะกรรมการจัดหารายได้
แต่ปีนี้ไม่มีนะคะเพราะว่าช่วงโควิดนะคะ ก็ป้องกัน มาตรฐานโควิดด้วยนะคะ และล่าสุดวันนี้ค่ะยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
วางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์
ในหลวง
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
สมเด็จพระราชินีแล้วก็ เจ้าคุณพระสินีนาถพิรัตน์กัลยาณีค่ะ
เนื่องในวันมหิดล
เสด็จที่
วันนี้เวลา
ศิริราชนะคะเห็นไหมคะว่า
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ต่างกันตรงไหนคะ ทุกคนสวมแมสค่ะ เห็นไหมคะวันนี้สวมแมสภาพใหม่นะคะ
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์
นี่ของจริงนะคะ
สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชช
ทะลุ สามมิติเลยทีเดียวนะคะ
นก ณโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร
เห็นไหมคะ ในหลวงทรงสวมแมส สมเด็จทรงสวมแมส
เนื่องในวันมหิดล
เจ้าคุณพระสวมแมสนะคะ
โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย
ดูสิคะ พระองค์ทรงมีสายคล้องแมสด้วยนะคะถ้าซูมดูใกล้ๆนะคะ
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์
จะเห็น
และทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
สายคล้องแมสสีขาวค่ะ เป็นไงคะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เห็นความแตกต่างไหมคะใครที่ว่าภาพเก่า
แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์
ช่วยดูด้วยนะคะ รบกวนแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะว่านี่ภาพใหม่นะคะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ
ดูสิคะ
จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาศิริราชร้อยปีถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์
ทรงพระเกษมสำราญพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ดูสิคะ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ถึงแม้ว่าพระชนมายุจะ เจ็ดสิบ พรรษาแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์
ทรงย่อเข่าได้นะคะ
ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ทรงลุกขึ้นได้
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ข้อเข่าพระองค์นี้แข็งแรงมากนะคะมีคอลลาเจนเพคะ
ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ
ขออนุญาตนะเพคะ ขออนุญาตบรรยายภาพด้วย
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
คำภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะเจ้าค่ะเพื่อ
ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ
ให้ ประชาชนคนที่ยังไม่เข้าใจได้มีความเข้าใจ
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโล่ที่ระลึกและของที่ระลึก
มากยิ่งขึ้นนะคะว่า ความจริงเป็นเช่นไรนะคะพระองค์ทรงแข็งแรง
ให้แก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน ผู้มีอุปการะคุณ
ทรงมีพระพลามัยที่แข็งแรงมากๆนะคะ
และผู้ทำคุณประโยชน์แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ดู
วันที่ยี่สิบสี่กันยายนของทุกปีเป็นวันมหิดล
สมเด็จ พระราชินีนะคะเกล้าผมอย่างสวยงาม แล้วก็ชุดคนละชุดกันนะคะ
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
ชุดปีที่แล้วนี่ชุดสีเหลืองนะคะ วันนี้ชุดออกสี
พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย
เขาเรียกสีอะไรคะสีแบบ
และพระบิดาแห่งการสาธารณสุขไทย
สีเขียวหยกอ่ะเออสีเขียวหยกสวยงามมากนะคะเป็นผ้าไหมค่ะ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้จัดงานวันมหิดลเป็นประจำทุกปี
ทุกคนเห็นไหมคะว่าเว้นระยะห่างนะคะทางสังคม
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณ และสืบสานพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระบรมราชชนก
ไม่ใกล้กันนะคะจำกัดจำนวนคนที่มานะคะ
ที่ทรงดำเนินพระราชจริยวัตรอันงดงาม
แม้แต่ อธิการบดีศิริราชนะคะ
ในฐานะที่ทรงเป็นแพทย์และเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา
อาจารย์หมอท่านก็ใส่แมสนะคะ
ทรงอุทิศถวายพระวรกายพระสติปัญญาและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
นี่เห็นไหมคะ นี่คือเจ้าคุณพระก็สวมแมสนะคะ
ในการทรงวางรากฐานระบบการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์
ทรง แตกต่างค่ะ ของจริงค่ะ
การสาธารณสุขการพยาบาลกองทัพเรือการประมงการสังคมสงเคราะห์
ใครที่บอกภาพเก่านี้คุณขา คุณเปิดหัวใจคุณบ้างเถอะค่ะ
และการศึกษาวิทยาศาสตร์ระดับอุดมศึกษาของประเทศให้เจริญรุ่งเรืองตามมาตรฐานสากลตราบจนทุกวันนี้
ยอมรับความจริงนะคะ คือภาพใหม่เนี่ยมันจะเป็นอะไรคะมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยพวกคุณแบบ ทำไมต้อง
โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นประธานจัดงานหารายได้มาโดยตลอด
หลอกตัวเองอะนะคะดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ภาพจริงค่ะ
มีกิจกรรมต่างๆอาทิ
<laughs> ล่าสุดค่ะดูสิคะใส่แมสนะคะวันนี้ดิฉันก็ไป
การรับบริจาคพร้อมมอบธงวันมหิดลเป็นที่ระลึก และการจัดรายการพิเศษเฉลิมพระเกียรติเพื่อหารายได้ช่วยผู้ป่วยด้อยโอกาสของโรงพยาบาลศิริราช
เฝ้า ทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จมานะคะ อยู่ในเอ่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะที่อาคาร
ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
ร้อยปีสมเด็จย่านะคะ
ณปัจจุบันมียอดเงินบริจาคสมทบทุนในวันมหิดล
ดูสิคะ คนที่มา
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จำนวน
เฝ้ารับเสด็จนะคะ ก็ต่างสวมแมสกันทั้งนั้นค่ะ
หนึ่งร้อย สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยสาม
ล่าสุดค่ะ
บาทเจ็ดสิบสี่สตางค์
ของจริงนะคะ สำหรับคนที่แบบภาพเก่านะคะ คุณคะ ในหลวงนะคะ ทรงแข็งแรง ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงมากๆนะคะ และหลังจากที่ท่านเสด็จที่
หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ศิริราชเสร็จแล้วนะคะ ก็ทรงพระราชดำเนินกลับไปเพื่อที่จะ
พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลต่างๆเฝ้า
ให้ คณะ
และเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
อีกคณะหนึ่งนะคะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะคะ
ณพระที่นั่งอัมพรสถาน
ซึ่งข่าวนี้นะคะนี่เป็นใหม่นะคะ
เวลาสิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ดูสิคะ มาพร้อมกันนะคะสม มีในหลวงพระราชินีและเจ้าคุณพระนะคะ
เสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ในการนี้พระราชทานพระบรมราชโองการให้พระสงฆ์และคณะบุคคลต่างๆเฝ้า
นะคะ ก็คงเป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะว่า ภาพนี้เป็นของจริงนะคะ
และเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้
ในหลวงตัวจริงนะคะ
พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือ
พระองค์จริงค่ะเพราะฉะนั้นเราอ่ะอย่าไปฟังอะไรที่มันเป็นข่าวลือที่มันไม่จริงนะคะ
และสมเด็จพระวรรณรัตน์จุน พรหมคุตโต เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารประธานที่ปรึกษาโครงการจัดสร้าง
ไอ้คนที่บ่อนทำลาย ที่สร้างข่าวลือข่าวเท็จขึ้นมา
พระพุทธศรีราชนาวีมงคลสามัคคีประสิทธิ์และคณะกรรมการจัดสร้างพระพุทธรูปเฝ้า
เราก็คงจะไปห้ามเขาไม่ได้นะคะแต่เราค่ะ
และเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
สามารถที่จะ
ถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปบูชากองทัพเรือ
เลือก เอ่อ เราเลือกที่จะชม เลือกที่จะเชื่อในข้อมูลจริง
พระพุทธศรีราชนาวีมงคลสามัคคีประสิทธิ์
ข่าวจริง
ชนิดทองคำ
คนจริง ความจริงที่มี
ขนาดหน้าตักกว้าง ห้านิ้ว และขนาดหน้าตักกว้าง
นะคะ
หนึ่งจุดหก เซนติเมตร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ดิฉันก็ภาคภูมิใจมากนะคะที่
และขนาดหน้าตักกว้าง
ได้ทำคลิปวิดีโอนี้มาให้ทุกคนได้ดูนะคะถึง
หนึ่งจุดหกเซนติเมตรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ความแตกต่างที่มีนะคะ
กับมอบขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดหก เซนติเมตรแด่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี
ดีใจมากๆนะคะแล้วก็วันนี้ที่ไป ไลฟ์สดมาเกือบสามชั่วโมงด้วยกันนะคะ
ในโอกาสนี้พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
คือ อยากจะแสดงพลังนะคะจากประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดการแข่งขัน
อยากจะแสดงให้ ทุกคนได้เข้าใจอยากจะเป็นหนึ่งในกำลังใจแก่ประชาชนผู้ที่มีความจงรักภักดีนะคะ
ไตรกีฬานาวีเฉลิมพระเกียรติซีซั่นสาม เหลียวหลังแลหน้ารวมพลคนกล้า ฝ่าสองมหานาที
บางคนไม่กล้าโพสต์นะคะที่มารับเสด็จ
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
กลัวเพื่อนหรือว่ากลัว เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามที่เห็นต่างจะเข้ามาว่ามา เอ่อ เหมือน คือไม่เข้าใจว่าสมัยนี้แทนที่สิ่งดีๆที่ทำนะคะ
นายนินนาถชัยธีรพินโยประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
คือมันมีความคิดแตกแยกอะค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ ในเมื่อสิ่งดีๆที่มี เราค่ะต้องเป็นหนึ่งในการที่จะกล้า
นำนายโนริอากิยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ทำความดีค่ะอย่ากลัว อย่ากลัวคนเลวค่ะ
และคณะผู้บริหารบริษัท
อย่าไม่
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์รถตู้
เพราะว่าไม่มีใครมาทำอะไรเราได้นะคะประเทศไทยเป็นประเทศแห่ง
จำนวนห้าคัน เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย
ประชาธิปไตยนะคะ ภายใต้
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ถ้าหากคุณโดนคุกคามหรือโดน เอ่อ ฝั่งตรงข้ามว่าให้เข้ามาด่าทอนะคะ คุณก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เรามี หน่วยงานที่จะพร้อมช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้ที่มีหัวใจรักชาติทุกคนนะคะ
พระบาท
อย่ากลัวค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องกลัวอันธพาลหน้าไหนทั้งนั้นนะคะ อยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีค่ะ พระบารมีแผ่ไพศาลปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ เราจงรวมใจรวมพลังคนไทยรักสถาบันกันนะคะ วันนี้ตุ๊กซ่าก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ เดี๋ยวอย่างไรจะมีคลิป เด็ดๆมานำเสนอทุกท่านอีกอย่างแน่นอน วันนี้กราบสวัสดีค่ะ
ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย